สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนานะครับ เรา ร้านย้ายมาจากหน้าหอนาฬิกาอนุบาลลำพูนนะครับ มาตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หมู่ แปด ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้เนี่ยเรากำลังเตรียมที่จะ ทำสีฉัตรนะครับ ทำสีทองแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นฉัตรทองเหลือง สิบหก ชุดด้วยกันนะครับ อ่าอันนี้เรากำลังกำลังจะเก็บรายละเอียดของสีนะครับ เพื่อจะส่งให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ฉัตร ขนาดต่างๆนะครับ สัปทน ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ได้เลยนะครับ หรือจะมาที่ร้านก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาก่อนนะครับ ทางร้านก็จะส่งพิกัดให้นะครับ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หมู่ แปด ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นฉัตรทำมือนะครับ เราตอกด้วยสิ่วลงไปนะ เป็นงานฝีมือ ที่ใช้ระยะเวลาในการทำด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ย้ำหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สอง ห้า ห้า หก สาม ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ